ขอกุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนสำเร็จแก่ญ,ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมาสรรพสัตทุกท่วนหน้าเทภารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้นาผลจากทุกประสบสุขทุกเวลาสมดังข่าอุทิศให้ด้วยใจเธอข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้จงเป็นภาลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญายาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์พบสันติสุขคือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดหากข้าพระเจ้า จงใจหรือประมาทพลาดพลัง้งล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรมนายเวนจะด้วยกายว่าจาใจก็ดีขอให้ได้โปรดโอ้โหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้า หากข้าพระเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกันข้าพระเจ้าจะประฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบา